สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกันนะครับในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้นำเอาบทอ่านจากบทความโดยนักบุญ เกาเดนซิอุสแห่งเบรสเซียพระสังฆราชในหัวข้อก็บอก ศีลมหาสนิทคือปัสกา ของพระเจ้านะครับเราก็ฟังมา คุ้นเคยแล้วเกี่ยวกับเรื่องศีลมหาสนิทเรื่องปัสกาเรื่องอะไรเราพูดกันมาเยอะแล้วแต่อย่างไรก็ตามเมื่อนำมาพูดใหม่นำมา พูดอีกครั้งหนึ่งมันก็มีมิติก็มีแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจนะครับท่านนักบุญกาเดนซิอุสกับเขียนไว้บอกว่าพระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์สำหรับมวลมนุษย์และเวลานี้ในทุกกลุ่มคริสตชนโดยอาศัยธรรมล้ำลึกเรื่องปังและเหล้าองุ่นพระองค์ทรงบำบัดรักษาทุกคน ที่พระองค์ทรงถวายองค์เป็นเครื่องบูชาสำหรับเขาประทานชีวิตแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ประทานความศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้ที่ถวายเครื่องบูชา นี่คือพระกายนี่คือพระโลหิตของพระชุมพันน้อย ปังซึ่งลงมาจากสวรรค์ประกาศว่าปังที่เราให้นี้เป็นเนื้อของเราเพื่อชีวิตของโลก เป็นการเหมาะสมที่พระองค์จะประทานพระโลหิตแก่เรา ในรูปปรากฏของเหล้าองุ่นพระองค์เพราะพระองค์ตรัสไว้ในรสารว่า เราเป็นต้นองุ่นแท้พระวาจานี้แสดงให้เห็นชัดว่า เหล้าองุ่นที่ถูกถวายนั้นหมายถึงพระทรมานของพระคริสต์เจ้าเป็นพระโลหิตของพระองค์ยาโคบได้ทำนายถึงพระคริสต์เจ้าว่า ท่านจะชำระเสื้อนอกของท่านด้วยเหล้าองุ่นและเสื้อคลุมของท่านด้วยพระโลหิตของพระองค์ผู้ทรงเป็นต้นองุ่นแท้ เสื้อนอกเป็นเนื้อหนังของเราซึ่งพระคริสต์เจ้า ต้องสวมใส่ต่างเสื้อผ้าและซึ่งพระองค์ต้องชำระด้วยพระโลหิตของพระองค์ พระผู้สร้าง และพระเจ้าของสรรพสิ่งไม่ว่าจะมีธรรมชาติอย่างไรพระองค์ได้ทรงบันดาลให้เกิดปังจากแผ่นดินและได้เปลี่ยนให้เป็นพระกายของพระองค์ไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงมีอำนาจทำเช่นนี้เท่านั้นแต่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ และพระองค์ได้ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นฉันใดพระองค์ก็ได้ทรงเปลี่ยนเหล้าองุ่นให้เป็นพระโลหิตของพระองค์ฉันนั้น เป็นปัสกาของพระเจ้า ดังพระคัมภีร์กล่าวว่าคือการผ่านของพระเจ้า เราอย่าคิดว่าปังและเหล้าองุ่นเป็นสิ่งของธรรมดาของโลก และกลับเป็นของสวรรค์ เพราะพระคริสต์เจ้าได้ผ่านเข้าในปังและเหล้าองุ่นและได้ทรงเปลี่ยนให้เป็นพระกายและพระโลหิตของพระองค์สิ่งซึ่ง ที่ท่านรับนั้นเป็นพระกายของพระองค์เป็นปังจากสวรรค์ และ พระโลหิตของพระองค์เป็นเหล้าองุ่นศักดิ์สิทธิ์เมื่อพระองค์ทรงส่งปังและเหล้าองุ่นที่เสกแล้วให้แก่บรรดาศิษย์พระองค์ตรัสว่านี่คือกายของเรานี่คือโลหิตของเรา เรามีความเชื่อมั่นในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงขอเร่งเร้าท่านให้มีความเชื่อในพระองค์ องค์ความจริงเที่ยงแท้ เมื่อพระคริสต์เจ้าตรัสกับประชาชนว่าพวกเราพวกเขาต้องกินเนื้อและดื่มโลหิตของพระองค์ พวกเขารู้สึกขยะแขยงและพึมพำ คำสอนนี้แข็งกร้าวเกินไปใครจะรับฟังได้ ข้าพเจ้าได้กล่าวกับท่านแล้วว่าความคิดเช่นนี้ต้องกำจัดให้สูญสิ้นไป พระอาจารย์เจ้าได้ทรงใช้เพลิงสวรรค์กำจัดความคิดนี้ให้หมดสิ้นไปโดยพระองค์ตรัสว่า เป็นจิตที่ให้ชีวิตเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อะไร วาจาที่เรากล่าว กับท่านนี้เป็นจิตและเป็นชีวิตครับพี่น้อง ก็ชัดเจนนะครับว่า ศีลมหาสนิทนั้นก็คือพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าในความเชื่อของเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็รู้ว่า ศีลมหาสนิทนั้นก็ เป็นพระพรพิเศษที่พระเป็นเจ้าพระองค์สถิตอยู่กับมนุษย์ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ ของพระเยซูเจ้า อยู่กับเราโดยทางศีลมหาสนิทศีลศักดิ์สิทธิ์ประการนี้เพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องที่เป็นคาทอลิกก็มีความเชื่อมั่นว่าทุกครั้งเมื่อไปรับศีลมหาสนิทก็คือรับพระกายรับพระโลหิตของพระเยซูเจ้า บรรดาคาทอลิกทั้งหลายนั้นจึงมีพิธีบูชาขอบพระคุณหรือพิธีมิสซาและในพิธีมิสซานั้นก็จะมีการเสกศีลเสกแผ่นปังและเสกเหล้าองุ่นให้เป็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าเคยบอกไปแล้วนะครับว่า แผ่นปังที่เราเห็นเนี่ย เมื่อเสกแล้วเนี่ย แน่นอนก็ยังเห็นภาพภายนอกก็เป็นแผ่นปังเหล้าองุ่นก็ยังเป็นเหล้าองุ่นแต่ว่าในความเชื่อของเราในความเป็นนั้น พระเยซูเจ้าได้เปลี่ยนให้แผ่นปังนั้นความเป็นของแผ่นปังนั้น เป็นพระกายของพระองค์ที่เคยเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเทียบไปเมื่อหลายหลายครั้งมาแล้วหลาย ไม่ไม่เมื่อไม่นานมานี้นะก็บอกว่า เปรียบเสมือนกับเรามี แบงค์อยู่ใบหนึ่งแบงค์ร้อยอยู่ใบหนึ่งเนี่ย ก่อนจะเป็นแบงค์ร้อยเนี่ยมันเป็นกระดาษธรรมดาแต่ว่าเมื่อไปพิมพ์แล้วเนี่ย มันไม่ใช่กระดาษธรรมดาแล้วเราไม่เรียกกระดาษแล้วเราเรียกธนบัตรเรียก เงินแล้วนะอันนี้ก็สิ่งคล้ายๆกันอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆก็คือเปรียบเทียบตามภาษามนุษย์ก็ได้แค่นี้แต่ว่า เป็นความเชื่ออย่างนั้นนะเอา เปรียบเทียบได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราแต่ละวันนะโดยเฉพาะบรรดาพี่น้องที่เป็นคริสตชนนะครับทุกครั้งที่ไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณก็พยายามที่จะ ชำระจิตใจชำระ ร่างกายชำระตัวเราให้สะอาดบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วก็ ทั้งภายนอกและเป็นต้นภายในใจเนี่ยให้เหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์โดยทางการรับพระกายและพระโลหิตของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นขอศีลมหาสนิทประทับอยู่กับเราขอพระเยซูเจ้าอยู่กับเราในแต่ละวันในแต่ละกิจการในแต่ละสิ่งและอย่างที่เราจะทำในแต่ละวัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด